สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โฟเคอร์เทรด อยู่กับผมฟุกเช่นเคย ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Hellreaver Arena นะครับผม ก็เป็น map แนว เอฟ พี เอส นะครับนะ ซึ่งเกมเกมนี้นะ คือบอกให้คำเดียวเลยว่ามันคล้ายคลึงกับเกม เอฟ พี เอส ในตำนานนะครับ คือมันคล้ายๆกับเกม Doom อะนะครับ ไม่รู้เหมือนกันเลยนะว่าเด็กรุ่นใหม่รู้จักหรือเปล่าเกม Doom อะ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยเป็นเกมยุคบุกเบิกของ เอฟ พี เอส เลยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเล่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่า live stream ใหม่ๆก่อนใครนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม
เลือกไปทำไมวะตัวเลือกเลือกไปทำไมวะ
เออสุดท้ายก็ปืน
เลือกไป
ปืนช็อตปืนเดิมอะ
เออ
ไม่เข้าใจ ทีมเดเมจ
อะไร
ไหนเลือกลูกซอง ถ้าอยากเก็บ ถ้าอยากได้ปืนก็ต้องแบบเก็บเอาตามพื้นที่อะ
ไหนวะศัตรูไหนวะศัตรูศัตรูไหนวะ
ศัตรูคือตัวที่มัน อันเนี้ย มันได้มีจุดเขียวอยู่บนหัว นั่นแหละศัตรู อันที่มีจุดเขียวก็คือเพื่อนเรา เฮ้ย โอ้โห
เรื่องอะไรวะ
โอเค มึงเล่นยากอยู่นะดิ แบบมันไวอ่ะ เออ ตายหนึ่งอะ
ปืนลูกซอง เก็บดิเก็บดิ เก็บ ปล่อยเก็บให้ตัวกูฉัน ตายละโอ้โหยังไม่ช็อตตี้ด้วย ช็อตตี้ด้วย ช็อตตี้นี่หว่า
นี่ใครยืนเฉยก็เสร็จดิ
ช็อตตี้นี่หว่า ลูกชายของฉัน ยิงเฉียวตายนะ ตายนะ
โอเค นี่ปืนอะไรวะเนี่ย ช่าง
เจ็บ
เฮ้ย
โอเค เดี๋ยวเดียวกันนั่น
นี่เรียบร้อย
เราได้หยิบรวมกัน
ลัดคิว
เฮ้ยลูกซองแท้นี่หว่าเจ้าซองแท้เนี่ย อันนี้ซองอันนี้ซองของจริงนี่หว่า
<laughs>
ซองของจริงก็มีไว้ นี่ฝั่ง ฝั่ง ก็มันทลาย เหมือนเหมือนลุมเหมือนลุมมันไม่รู้นะ
เออ
ดูมันตัวนู้น
คือพอเรากดแท็บไปคือมันแยกฝั่งไม่ออกเลยเนี่ยว่าฝั่งไหนฝั่งเราฝั่งไหนฝั่งมัน
อืม
ต้องไปจอยห้องที่แบบว่าคนเล่นเยอะๆมา
โอ้ เฮ้ยเจอมันโม่
เออ
ทำไมเท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เดี๋ยวพิมพ์ก่อนดิเราอยู่ทีมอะไรเนี่ย
มัน
เอ้าพิมพ์ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว
ยังไงดีกว่า ที่มาคำถามคำถามมายังไงใช่ไหมคำถามครับคำถามคำตอบมา
นี่โอ้โหลูกซองระยะไกล
ลูกซองพันเมตรว่ะคนนี้คนนี้ขอลูกซองพันเมตรว่ะ ซุปเปอร์เทรดนี่ไงซุปเปอร์เทรดอยู่ทีมผม
ฮะ
อยู่ทีมผม ซุปเปอร์เทรดอยู่ทีมทีมของผมว่ะ
ใช่ทีมเดียวกัน
มา ไหน มาหกสอง หกสองก็บอกแล้วคนนี้ลูกสองก็พอแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีคนคนเข้ามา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 
เอา no ammo อย่างนี้ต้องช็อตอย่างนี้มันต้องจี้ ต้องจี้
อย่างนี้มันต้องดูดอย่างนี้มันต้องดูด ต้องดูดมันต้องดูดมันต้องดูด เดี๋ยวเดี๋ยวจะเคลียร์เทพกูเดี๋ยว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 จะเคลียร์เทพกูเดี๋ยวเทพ ก็จับเปล่าเดี๋ยวเทพแล้วก็เขียวเขียวเจียมนะวะ นี่เขียวเจียมนะเว้ยนี่เขียวเจียมนะเขียวเขียวจีเอ็ม กลางอาเขต
นี่ <laughs> คุณเริ่มต้นก็ยังใช้ได้
เจอกูกลางอาเขต ไม่เอาวะไม่เอาวะ เฮ้ยกลางอาเขต เฮ้ยกลางอาเขต เฮ้ยกลางอาเขต
โอ้โอ้
กลางอาเขต พี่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 พบลูกซอง
เอ้าโดนแย่งเอ็ดเค
พี่พบลูกซองกลางอาเขตพี่พบพี่พบลูกซอง
โอ้โห
ลูกซอง
โอ้เลื่อนเหลือสิบเจ็ดเลื่อนเหลือสิบเจ็ดเออมามาโอ้
ทำทำอะไรพี่กู ทำอะไรพี่กูทำอะไรพี่กูขอโทษครับ มันจะ
เฮ้ยมันแค่ตายมันแค่ตาย ข้างล่างอย่างเพียบเลย
เหี้ยมันตาย
ซองเฟสโอ้โห
มันตายพี่ มันช่วยผมตาย
เฮ้ย
ลูกสอง
มันจะยิงทันแดกไหมเนี่ยโอเคทันอยู่
ตีสองตีสองตีสอง
มันก็ยังทันอยู่แต่ก็เกือบตาย
ตีสองสยองขวัญครับ ตีสองสยองขวัญลุกตีสองสยองขวัญ
เออ
ผมมันทำพี่ชายกูแตก
อีกเลย โอเคเฮ้ยที่เก็บปืนใกล้ๆเลย
เลือดอ๋อใช่เลือดร้อยหนึ่งเนาะอีกร้อยหนึ่งคือเกาะ
อือฮึ
เกาะกลางอาณาเขต กลางอาณาเขตพิภพพิภพไร้นิวรณ์พิภพยิงปูน พิภพยิงปูนรู้จักเปล่าฆ่าไม่ตายพิภพยิงปูนถูกเปล่า เจอกูแน่เจอกูแน่
เฮ้ย
เจอกูแน่รู้จักเปล่าฉายากูคืออะไรเปล่า โดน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 ไม่ขึ้นชื่อโดนไม่ขึ้น
โอ้ย
โดนไม่ขึ้นอ่ะโดนไม่ขึ้นอ่ะโดนไม่ขึ้นอ่ะ โดนสองแฝดจักเปล่า
ตี
โดนสองแฝด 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 โดนสองแฝดครับเปล่าฉายากูคือโดนสองแฝด ฉายาผมไงโดนโดนโดนสองแฝดไปพบโดนสองแฝด ฉายานี้ไม่ได้มาง่าย อืม โดนสองแฝด โดนสองแฝดไปตาย โดนสองแฝด ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยโดนสองแฝด
มันไม่ตายสักทีวะเนี่ยกูจะเปื้อน
โดนสองแฝดเห็นป่ะ ถูกป่ะโดนสองแฝดถูกป่ะ ฉายาฉายากูคือ โดนสองแฝด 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 เออ
เฮ้ยเก็บด้วยคนฟองแฝดโอ้เก็บ
โดนสองแฝด
เฮ้ย เฮ้ยมา
โดนสอง
มาละได้ละได้ของละ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่
อืม
ต้องโดนหรอก
อืม
อาชีพเดี๋ยวรับ รับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผ่า แอปเอลมารับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอหน่อยขอโดนสองแฝดต่อหน่อย โดนสองแฝด โดนสองแฝดหรือเปล่า โดนโดน
เอ้ยอุ้ยกระโดดยิงขึ้นหน่อยแม่
อืมผิดที่กันแย่ว่ะ โดน อันนี้ไม่อันนี้มีมีมีศัตรูป่ะ
จุดเขียวมิด ไม่มีจุดศัตรู
เออตัวนี้ก่อน
รู้สึกว่าโมเดลตัวละครมันเหมือนกันหมดทุกทุกตัวเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ประหยัดงบจัดหรือไงวะนะ
อ่า ที่จะทำก็เหมือนก็เหมือนเราที่อยากทำงาน ก็เหมือนคนที่ไปทำงาน เล่นได้ก็พอ เล่นได้ก็พอ
อืมเก็บเกลี้ยงเลย
แย่ ยิงแม่งเก็บเราเราเก็บเกลี้ยง
อุ้ยโอ้โห โดนยิงแสกหน้าจังหวะมันได้มาก
โดนสองแฝดเจ้าเจ้าป่ะชากูชากูชากูโดนสองแฝด โดนสองแฝด
เฮ้ย
อย่างนี้ไม่ได้มังน้อย โดนสองแฝดไปตาย โดนสองแฝด โอเคตาย
เฮ้ย
ไม่ตาย
เอาตกใจหมดออกเพื่อน เฮ้ย
เฮ้ยโดนสองแฝด
เฮ้ย
ยิงสองแฝด
โอ้โห ยิงเคยโดนบ้างไหมเนี่ยโอ้เปลี่ยนปืนอื่นดีกว่า อ้าววูทีบินอีกอะ
โดนสองแฝด นี่โดนสอง เก็บไปสิบเก้า
โอเค
ไม่โดนตึกจ่าแล้วรู้ป่ะโดนสองแฝด
เฮ้ยเอาเอา map เอา map เอา map ที่มันแตกต่างบ้างดิ
โอ้ไม่รู้แต่ผมอะแต่ผมอะ
แมปแมปสดใส
แต่ผมอะโดนสองแฝด โดนสองแฝดผม ไอ้โดนสองแฝดนะ ติดเลยฉายาผม
โอ้โห map โคตรสว่าง ต่างต่างสิ้นเชิงนี้ว่ะ เออ ส่องระยะไกล
ยาว
โอ้โห เอาเอาตกไปตายเอง อือหือ อือหือ เออ มามามา <laughs> เรียกไกลยังเป็น damage เลยอะ โอ้ย
โอ้ตาย ลูกลูกตองที่ไหนวะ โอ้
เฮ้ย
เหี้ย
อื้อหือ มันน่าจะเป็นไอ้นี่เสียงม่วงๆเปล่าอะลูกซอง
โอ้ เขียนไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเก็บเลย เฮ้ย เออ ก็จะได้แต่ละอันเอ้ย อืม แบบนี้ก็สดใสจ้า
สว่างจ้าเลยฮะ
<laughs> คนละโทนกับเมื่อกี้นี้เลย อ๋อไม่ไหว
กันแรงจังเลย เดี๋ยวกันโคตรแรง
เอ้ยลูกซองอยู่ข้างบนหรือเปล่าวะ วันนี้คุณคุณเนี่ยมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว rocket launcher เปล่าวะ เฮ้ยใช่ด้วย โอ้โห
โคตรมาก
ยังไม่ทันได้ยิงเลย เก็บไหนดิเนี่ยข้างบนน่ะเป็น rocket launcher เลยเนี่ย เออเป็น damage มึง หลบให้ทันแล้วกันหลบไม่ทันหลบไม่ทัน เออ ปิ้ว
ลูกซองอยู่ไหนวะ
ปิ้ว ปีเอ้ามันมันปิ้วไม่ออก
กระสุนหมด
ปิ้วปิ้วใหม่ดิปิ้วใหม่ดิ
เอา หมด
อืม
นี่ครับ กระสุนหมดจะปิ้วออกได้ไง
มันมีต่ออีกมีต่ออีก มีให้เก็บเพิ่มอีก เฮ้ย
อยู่ไปอยู่ไปอยู่ ไปอยู่ลูกซองไม่เลย ลูกซองไม่ใช้ อะไรวะ
โอ้ยไม่ทันโอ้ จู่ๆมันก็เข้าข้างหลังเฉยเลย
เอาอันนี้อันนี้ซองอันนี้ซองธรรมดา อันนี้ซองรัว
โอ้โห พอมันรู้ที่มันรู้ของว่ามีอยู่ตรงนี้จบเลย
ลูกซอง ลูกซอง
เออจริงๆเคียวมันมีโล่ด้วยนะถ้ากดคลิกขวา
ไม่รู้มันการลูกซองการลูกซอง มันลูก
เอามันล่วงตกแบบตายวะเนี่ยเอาตายด้วย เนี่ยมันใช้โล่กันโอ้โห เอ้ยฝั่งเดียวกันเลย เออ มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว สวย เอาขึ้นเข้าประตูวาร์ป <laughs> มันเทิงเลยอื้อ อืม อืม เออ ก็เปลี่ยนปืนอื่นดีกว่า Rocket Launcher ไม่ใช่แนวพี่เลย
ซอง ลูกซองอยู่ไหน
เออ
ล้มตัวมันเด็กจังว่า
เออ ลืมไปว่าฝุ่นหมด
เอา
โอ้ย โอ้ย โดนหน้าโดนหลัง อันนี้มาได้เอ้ย เออเอาเลยเอาเลย จะไฟบอ อืม เอ้ย เกือบฆ่าอีกคนหนึ่งได้แล้ว เออเกมมันถือว่าแบบมันดีไหม
โอ้ลูกซองอยู่ไหน
เอ้าเกรดวิน แล้วเราอยู่ทีมไหนกันแน่วะเนี่ย
เฮ้ย เรา เราผมที่หนึ่งนะเราเราผมที่หนึ่งนะ ที่หนึ่งคิวนะ หนึ่งคิวนะ
งงกับ
อืม
งงกับระบบอะ คือเราอยู่ทีมไหนกันแน่วะ เออ
อืม
เวลาจบเกมมาก็คือแบบงงเลย